ท่ามกลางสถานการณ์ที่ราคาทองคำปรับตัวมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน จุด การลงทุนในวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ใน Fidu Daily สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกันครับใน Fidu Daily กับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เริ่มต้นกันก่อนนะครับ หลัง Fomc เปิดเผยรายงานนะครับ แนวทางนโยบายทางการเงิน กับวันนี้นะครับที่จะมีรายงานตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในส่วนของนโยบายทางการเงิน PPI หรือ Product Price Inflation นะครับ ค่าครองชีพท่ามกลางสงครามการค้าจะเป็นอย่างไรเมื่อล่าสุดสหรัฐอเมริกานะครับ ปรับเพิ่มกำแพงภาษีต่อประเทศจีนมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันนะครับ รวมถึงในวันพรุ่งนี้เองห้ามพลาดเลยกับรู้ก่อนเทรดนะครับ รู้ก่อนเทรดกับสงครามภาษีครับ ความลับทิศทางเศรษฐกิจ เคล็ดไม่ลับกับการโยกย้ายของกระแสเงินนะครับ ท่ามกลางนะ การรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ เดี๋ยวมารู้ก่อนเทรดกันกับนะครับ ศิลปะการค้านะครับที่ The Art of นะครับ ที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการพูดเอาไว้นะ ว่า ศิลปะในการค้าขายเนี่ยจะต้องมีในเรื่องของอำนาจต่อรองนะครับ รวมถึงนะครับ ตำราพิชัยซุนวูนะครับที่ทางประเทศจีนก็ใช้อยู่ในศิลปะการรบนะครับ จะมีลูกล่อลูกชนอย่างไรแล้วทิศทางการลงทุนกระแสเงินสดจะโยกย้ายในทิศทางไหน เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับในรายละเอียดตรงนี้กับ Weekly Recap by Fidu Star ในวันเสาร์นะครับ เวลา หกโมงเย็นนะ เดี๋ยวมาเจอกันได้นะครับสำหรับในวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์กันก่อนนะครับ กับตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจอีกหนึ่งตัวในสัปดาห์นี้นะ กับตัวเลข PPI Product Price Inflation นะครับ หลัง Fomc ครับเปิดเผยรายงานเมื่อวานนี้นะ ในวันนี้เองในเรื่องของค่าครองชีพจะเป็นอย่างไรและจะส่งผลต่อราคาและทิศทางการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ เอาล่ะ มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นสำคัญทางเศรษฐกิจกับ Forex Factory กันก่อนเลย วันนี้นะครับตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจที่จะมีการประกาศ เมื่อคืนมีการประกาศนะครับ สามสิบ year bond auction นะครับ ซึ่งเราจะพบว่าอัตราผลตอบแทนของ สามสิบ ปีนะครับ ในส่วนของพันธบัตรนะครับ การประมูลพันธบัตร มีการปรับตัวสูงขึ้นจาก สี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สะท้อนให้เห็นถึงสภาวะความผันผวนที่เกิดขึ้นนะ นักลงทุน เลือกที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากการ เข้าเก็งกำไรในสภาวะสินทรัพย์ต่างๆที่มีความผันผวนนะครับ โดยเลือกเข้าถือครองในเรื่องของ fiat หรือพันธบัตร bond yield นั่นเองนะครับ เอาล่ะ ในวันนี้ครับมีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจให้ติดตามกันในสองช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลาแรกในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งกับ Product Price Inflation นะครับ และอีกช่วงเวลาหนึ่งในเวลาสามทุ่มกับ พี แลม ยู โอ เอ็ม Consumer Sentiment นะครับ และ พี แลม ยู โอ เอ็ม Inflation Expectation ซึ่งเป็นรายงานสำคัญที่ทางสถาบันการเงินจะใช้ในการพิจารณาการดำเนินนโยบายที่เกี่ยวข้องกับอัตราเงินเฟ้อครับ และจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ที่หลังจากมีการประกาศนะในเรื่องของ inflation expectation แล้วนะครับ คุณนะครับมูซาเลมและคุณวิลเลียมนะครับก็จะออกมาให้ทัศนะในเรื่องของทิศทางแล้วก็นโยบายทางการเงิน หลังการเปิดเผยรายงานนะครับการประชุม Fomc Meeting Minute จากทางธนาคารกลางสหรัฐอย่างเป็นทางการด้วยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันสำหรับฟิดู นะครับ Fiducia Live นะครอบครัว Fiducenterz เดี๋ยวเรามาเจอกันในเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ปล่อยให้มีการอัปเดตในเรื่องของ PPI มาก่อน แล้วเดี๋ยวเราเตรียมอัปเดตสถานการณ์เพื่อเตรียมขานรับกับตัวเลข พี แลม ยู โอ เอ็ม Consumer Sentiment และ พี แลม ยู โอ เอ็ม Inflation Expectation อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานการณ์กันต่อเลยนะครับ หลังจากอัปเดตในส่วนของ Fundamental ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามในส่วนของปัจจัยเชิงเทคนิคกันบ้างสำหรับเทคนิคในวันนี้นะครับ เมื่อพิจารณาในเรื่องของ Heat Map นะครับ Dynamic Heat Map เราจะพบว่าในวันนี้เองเนี่ยดัชนีดอลลาร์ก็ยังคงอ่อนค่าอยู่นะครับ แต่ไม่ได้อ่อนค่าเท่าเมื่อวานนะ แสดงว่าจากสถานการณ์จริง ๆ แล้วเนี่ย ในสถานการณ์เมื่อวานเลยนะครับดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงไปมากพอสมควรครับ แต่ในผลกระทบจาก tariff หรือกำแพงภาษีที่เกิดขึ้น มันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับสหรัฐอเมริกานะ จะสังเกตได้ว่าในวันนี้เอง ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินปอนด์นะครับ สกุลเงินออสเตรเลีย แคนาดา แล้วก็นิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับ ได้รับผลกระทบด้วยแทบทั้งสิ้นเลย ในขณะที่ดัชนีนะครับของสกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นจากการตอบโต้นโยบายทางภาษีนั่นเอง และล่าสุดครับ สหรัฐอเมริกาหันมาเพ่งเล็งแล้วก็โฟกัสในประเทศที่มีการตอบโต้นโยบายทางภาษีเท่านั้นนะครับ ส่วนประเทศที่ไม่ได้มีการหลีกเลี่ยงหรืออยู่ระหว่างรอการเจรจานะครับ ก็ให้เลื่อนนะครับในเรื่องของกำหนดการปรับเพิ่มภาษีไปอีก สาม เดือน ซึ่งตรงนี้จะเป็นสาระสำคัญที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันต่อที่ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เลยนะครับ ตามสัญญาที่ให้เอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำแผนกันในส่วนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง เอาล่ะ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะวางในส่วนของชุดกรอบแนวรับแนวต้านเอาไว้เนาะ เมื่อวานมี fair value gap เอาไว้นะครับที่ สามหนึ่งสี่สี่ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจากกรอบของพฤติกรรมราคาครับ เมื่อราคาไม่หลุดกรอบแนวรับนัยสำคัญ นะครับที่บริเวณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ทันทีที่ราคาสามารถเบรกกรอบแนวต้านได้ครับ ราคาเขาเกิดการแรลลี่ขึ้นไปเลยนะ ที่เราเล่นกันในไลน์นี่คือปิดตรง สามหนึ่งศูนย์ห้า กับ สามหนึ่งหนึ่งหก ไปแล้วเนาะทีนี้ประเด็นสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าหลังจากที่ราคาย่อชุดแรก สามหนึ่งศูนย์ห้า ย่ออีกชุดหนึ่ง สามหนึ่งศูนย์หก แล้วราคาเกิดการ break out สามหนึ่งสามศูนย์ ได้เนี่ย การ break out ของเขาครับไม่มีสัญญาณการทำสวิงเลยนะราคาจึงปรับตัวขึ้นไปทำ all time high อย่างต่อเนื่องโดยทิ้งแนวรับใหม่ที่เป็นแนวรับนัยสำคัญเอาไว้ที่ สามหนึ่งหกสี่ ซึ่งเป็นแนวต้านเก่านะฮะแล้วก็ break กรอบ supply ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีการซ้อนของ order block ซ้อนเอาไว้ด้วยนะที่บริเวณ สามหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับก่อนที่จะพยายามนะครับทำ supply zone ที่บริเวณ สามหนึ่งเจ็ดหก และล่าสุดครับ ทำไม่สำเร็จนะทำไม่สำเร็จทีนี้มาติดตามในเชิงพฤติกรรมก่อนราคาที่ปรับตัวขึ้นไปเนี่ยจะสังเกตว่าเขาพยายามฟอร์มฐานหลายครั้งมากนะครับนี่นะในบริเวณกรอบของ สามหนึ่งเจ็ดห้า เนี่ย มีการทดสอบนะครับเพื่อ test แรงซื้อขายกันอยู่ประมาณสักสี่แท่งกินระยะเวลาประมาณสักหกชั่วโมงนะครับก็เกือบค่อนคืนนะตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่นะครับก่อนที่ตลาดเช้าครับเอเชียรับจบฮะ ซื้ออยู่ซื้อต่อซื้อไม่หยุดนะฮะจันทร์อังคารพุธพฤหัสซื้อแล้วศุกร์ไม่หนีด้วยนะฮะไม่หนีตายนะฮะยังคงสู้อยู่นะฮะไล่ราคาตั้งแต่สามหนึ่งเจ็ดหกดันขึ้นไปปิดทำไฮที่บริเวณ สามพันสองร้อยยี่สิบ นะครับจนเกิดแนวต้านนัยสำคัญแท่งใหม่จากการทดสอบถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แท่งด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่ามีการพยายามทำกรอบแนวรับแนวต้านอย่างชัดเจนนะโดยมีการแฝง order block เอาไว้ด้วยนะครับ จากกรอบพฤติกรรมราคาเลยล่าสุดแบบนี้นะครับจะมีแนวรับนัยสำคัญที่จะต้องลงมาทดสอบคือบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นระยะการพุ่งทะลุทะลวงขึ้นไปนะครับเดี๋ยวต้องไปติดตามกันว่าแล้วลักษณะของพฤติกรรมราคาในวันนี้ครับ โซนราคาจะเอายังไงต่อถามว่าแล้ว สามพันสองร้อยยี่สิบ ตรงนี้เป็นแนวต้านนัยสำคัญที่แข็งแรงหรือไม่นะครับถ้าดูจากการทดสอบเป็นแนวต้านได้ครับเป็น supply zone ล่าสุดด้วยเช่นเดียวกัน จากการทดสอบของโดจินะ เนื่องจากราคาสามารถปรับตัวลงมาต่ำกว่า สามพันสองร้อยสิบสี่ ได้นะครับเลือกกรอบทิศทางของ price action ในโดจิฝั่งลงเพราะฉะนั้นสามารถเข้า sell เก็งกำไรสั้นๆได้นะครับโดยควบคุมความเสี่ยงเอาไว้ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ดีครับจากการปรับตัวตรงนี้นะเป็นเพียงการเก็งกำไรสั้นๆนะครับและไม่แนะนำให้ถือออเดอร์ข้ามสัปดาห์เนื่องจากว่าอาจจะเกิดทิศทางความผันผวนได้จากนโยบายทางเศรษฐกิจและสิ่งหนึ่งที่เราจะมาเน้นย้ำกันสาระสำคัญเลยก็คือหลายๆคนจะเข้าใจว่าการปรับกำแพงภาษีจะมีผลในเชิงนโยบายทันทีซึ่งเราจะสังเกตได้จากพฤติกรรมการซื้อขายนะครับที่พอเริ่มมีการปรับกำแพงภาษีสูงขึ้นเนี่ยล่าสุดตอบโต้กันไปกันมาเนี่ยนะครับจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปจบที่ หนึ่ง ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อคืนนี้นะครับ แต่เราต้องเข้าใจก่อนนะในหลักการค้าเรานึกถึงหลักการค้าขายครับ แม้ว่าทางรัฐบาลธนาคารกลางนะครับ หรือรัฐบาลกลางจะมีการประกาศนโยบายระหว่างประเทศในเรื่องของกำแพงภาษีแล้วก็ตาม และมีการบังคับใช้แล้วก็ตาม แต่ผลของกำแพงภาษีดังกล่าวครับ เมื่อมีการประกาศใช้ในส่วนของภาคเอกชนหรือในภาคธุรกิจจะยังไม่ได้เกิดผลกระทบทันที เราต้องเข้าใจก่อนว่าการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเราจะเป็นการทำ contract หรือทำสัญญาล่วงหน้านะครับ จะเป็นการทำ contract ล่วงหน้าอย่างน้อยเนี่ยกินระยะเวลาหลักไตรมาสหรือหลักปี คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำการค้าในเรื่องของเกษตรนะครับ หรือการจัดส่งสินค้าเนี่ยเขาจะมีการทำสัญญาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจนกว่า contract นะครับจะเกิดการ expire หรือหมดอายุสัญญานะครับ จะไม่มีการปรับ ราคาทั้งสิ้นเนาะ เพราะฉะนั้น เอฟเฟกต์หรือผลกระทบจากการปรับเพิ่มนโยบายกำแพงภาษี ในข้อเท็จจริงคือมันจะไม่ได้ส่งผลทันทีครับ แต่ในแง่ของการรับรู้ของตลาดนั้นอาจจะทำให้เกิดการ panic หรือเกินเกิดการ FOMO ในทิศทางของตลาดได้ แต่กว่าผลกระทบจะเกิดขึ้นเนี่ยจะกินระยะเวลาอีกอย่างน้อยนะครับหนึ่งไตรมาสหรือ สาม เดือน กว่าจะไปเกิดจริงๆ เนื่องจากมันการแถลงในไตรมาสที่ สอง อย่างเร็วที่สุดผลกระทบจะเริ่มแสดงผลในไตรมาสที่สามนะครับ หลังจากหมดสัญญาล็อตการผลิต ในล็อตการผลิตถัดไปมันจะต้องมีการทำ contract ใหม่หรือทำสัญญาใหม่ภายใต้กำแพงภาษีที่เกิดขึ้นครับ เนื่องจากว่าผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าเองเขาต้องเสียภาษีสูงขึ้น มันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนของราคาสินค้า และการปรับเปลี่ยนของราคาสินค้านี่แหละ ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ในการเกิดผลกระทบ ต่อนะครับธนาคารกลางสหรัฐที่จะต้องพิจารณาในเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ย หรือการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายแล้วแหละว่าในขณะนั้นจะเกิดปัญหาของสภาวะเงินเฟ้ออย่างไร และสิ่งที่ผมพูดอยู่ในขณะนี้ครับ ไม่ใช่คิดเองเออเองแน่นอนทุกคนสามารถพิจารณาข้อเท็จจริงได้จากรายงานในช่วงเย็นวันนี้ก็คือ Product Price Inflation ในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนั่นแหละ ซึ่ง Product Price Inflation ตรงนี้มันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาสินค้าท่ามกลางอัตราเงินเฟ้อเนาะ ซึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่าในการประกาศช่วงเย็นวันนี้ครับ แม้ว่า tariff หรือกำแพงภาษีจะเริ่มมีการประกาศใช้แล้วก็ตาม แต่ตัว พี พี ไอ จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงรุนแรงมากนัก ซึ่งเราจะเห็นในข้อเท็จจริงได้ในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้แหละ และแน่นอนครับ เนื่องจากว่าตัว ซี พี ไอ เมื่อวานเนี่ยมีการประกาศลดลง มีความเป็นไปได้ด้วยซ้ำที่ พี พี ไอ ในช่วงเย็นวันนี้จะประกาศลดลงเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าผลของ tariff หรือกำแพงภาษียังไม่ได้เกิดผลกระทบ กว่าตัวเลข พี พี ไอ จะมีการดีดตัวเพิ่มขึ้นหรืออัตราเงินเฟ้อจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเนื่องจากนโยบายกำแพงภาษีเนี่ยอาจจะต้องกินระยะเวลาหลังเดือนพฤษภาคมไปแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่มิถุนายนนะครับกรกฎาคมแล้วก็สิงหานั่นเองซึ่งเข้าสู่ในไตรมาสที่สามนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลเบื้องต้นเพื่อให้ทุกคนมีความเข้าใจนะครับต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าท่ามกลางความผันผวนดังกล่าวเนี่ยทำไมราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลงรุนแรงนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นรุนแรงเนื่องจากการเกิด fear นะครับหรือเกิด panic ในการที่ตลาด FOMO กับนโยบายทางเศรษฐกิจเนาะแต่ในขณะเดียวกันครับมันก็จะเกิดการ sell on fact จากข้อเท็จจริงอยู่ดีเนาะว่าผลกระทบดังกล่าวเนี่ยตลาดรับรู้แล้วแต่มันจะยังคงไม่ได้แสดงผลทันทีนะครับเนื่องจากว่ามันต้องรอในเรื่องของระยะเวลาของ contract สัญญานั่นเองนะครับทีนี้ ไฮไลท์สำคัญคือท่ามกลางราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้นมามากถึง สามพันสองร้อยยี่สิบ เนี่ย ทิศทางในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อและเป็นการปรับตัวแบบลักหลับซะด้วยนะเนื่องจากว่าเขาชะลอตัวในบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามเนาะจนตลาดปิดแล้วเขาเพิ่งจะมาวิ่งช่วงตลาดเอเชียตั้งแต่ตีห้าแล้วก็ชากขึ้นไปเลยนะครับหลายๆคนอาจจะเกิดความกังวลว่าแล้วทิศทางการลงทุนจะทำอย่างไรต่อดีเดี๋ยวเรามาดูในปัจจัยเชิงเทคนิคกันบ้างนะครับเริ่มต้นจากการมองหา swing high และ swing low เนาะแน่นอนครับ swing high ล่าสุดมันต้องเป็น high เก่าบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด แน่นอนเลยตรงนี้แน่นอนว่าเป็น supply เก่าซึ่งณปัจจุบันกลายเป็น demand แล้วนะฮะนอกจากเป็น demand แล้วครับเขายังทำให้เราสามารถเห็นขอบเขตนะครับของ demand supply ชุดล่าสุดได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะว่าในขอบเขตของ demand supply ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ เราจะสามารถหา swing high แล้วก็ swing low ได้ง่ายขึ้นทีนี้เราเอา swing high และ swing low มาตีเป้าครับ เพื่อพิจารณานัยยะสำคัญของพฤติกรรมราคาก่อนนะ เราจะเห็นเป้านัยยะสำคัญนะครับเนื่องจากราคาเนี่ยทำแนวต้านนัยยะสำคัญอยู่ที่บริเวณ สามพันสองร้อยสิบเก้า ถ้าเขาเบรกสูงกว่า สามพันสองร้อยสิบเก้า จะมีนัยยะสำคัญในขึ้นไปเก็บก็คือ สามพันสองร้อยยี่สิบแปด สามพันสองร้อยห้าสิบสอง หรือ สามพันสามร้อยสอง ที่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด จากชุดของ Time Frame หนึ่งชั่วโมงในชุดสวิงหลักตรงนี้นะฮะทีนี้ถามว่าจำเป็นไหมต้องขึ้นไป ไม่ได้จำเป็นนะครับเราพิจารณาจากกรอบพฤติกรรมราคาได้นะทีนี้จุดที่ทุกคนต้องเฝ้าระวังเหมือนกันคือในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับเนื่องจากว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์ตลาด Forex ไม่เปิดทำการเนาะในส่วนของตลาดอนุพันธ์ซื้อขายล่วงหน้าแบบเก็งกำไรหรือสัญญา ซี เอฟ ดี นะครับไม่ได้เปิดทำการในส่วนของกระดานการซื้อขายสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องพิจารณาเลยก็คือ ตอนนี้มันเป็นลักษณะของการตอบโต้ไปมานะครับคุณขึ้นชั้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฉันตอบโต้ด้วยการเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันเพิ่มด้วยการขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันตอบโต้ด้วยการขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉันตอบโต้กลับด้วยการขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันตอบโต้ด้วยการขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉันตอบโต้ด้วยการขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันตอบโต้กันไปมาแบบนี้สุดท้ายอ่ะพูดอ่ะใช่แต่ไม่มีการลงนาม Executive Order ในการประกาศใช้จริงเพราะฉะนั้นสุดท้ายครับมันจะต้องไปจบที่ เปลี่ยนจากการเบสนะครับหรือการตอบโต้ทางวาจาเนี่ยเป็นการเจรจาไกล่เกลี่ยครับและเมื่อมีการเจรจาเราไม่สามารถคาดการผลของการเจรจาได้เลยหากแม้ในช่วงวันหยุดนะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์หรือคุณสีจิ้นผิงสามารถที่จะบินไปเจรจาพูดคุยกันแล้วจบตกลงกันได้ที่นะครับการต่างคนต่างคงอัตราภาษีไว้ ในระดับใดระดับหนึ่งอาจจะอยู่สัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ไม่มีการปรับกำแพงภาษีเกทับกัน นั่นจะกลายเป็นเหตุของการเกิดนะครับ Black Monday ทันทีครับในวันจันทร์หน้าคุณจะเห็นสถานการณ์ของการแพนิคของหลายๆสินทรัพย์ทางการลงทุนแทบจะทันที และนี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นนะครับในส่วนของสถานการณ์จากปัจจัยพื้นฐานที่เกิดขึ้น ถามว่าทำไมถึงมั่นใจว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับเนื่องจากว่าในรูปแบบของการเจรจาเนี่ยอย่างที่บอกในข้อเท็จจริงก็คือถึงแม้ว่าการประกาศนโยบายเนี่ยจะส่งผลต่อการบังคับใช้ในเรื่องของนโยบายอัตราภาษีจริงแต่การประกาศนั้นมันไม่ได้ส่งผลทันทีดังนั้นมันจึงมีกรอบระยะเวลาหรือช่วงระยะเวลาการรอคอยในเรื่องของการเจรจาการปรับเปลี่ยนนะครับซึ่งไอการเจรจาและการปรับเปลี่ยนตรงนี้แหละที่มันจะส่งผลกระทบต่อจิตวิทยานักลงทุนทันทีและเมื่อคุณพิจารณาให้ดีนะตั้งแต่ที่ราคาเบรกกรอบแนวต้านนัยสำคัญที่บริเวณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปได้เมื่อคืนนะครับในชุดนี้นะ ทันทีที่ราคาสามารถเบรกกรอบแนวต้านนัยสำคัญได้นะครับราคาเกิดการโฟโมและปรับตัวรุนแรงมาก สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ปรับขึ้นไป สามพันสองร้อยยี่สิบ นี้ขึ้นไปอีก เก้าพัน จุดนะครับแต่ไอการปรับขึ้นไปอีก เก้าพัน จุดตรงเนี้ย มันเป็นการปรับจาก การที่ตลาดรับรู้ว่าจะมีการขึ้นภาษีใส่กันและขึ้นมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วถ้าหากมันไม่เกิดขึ้นล่ะ แล้วถ้าสุดท้ายการเจรจาและต่อรองส่งผลให้อัตราภาษีไม่ได้สูงกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะอย่าลืมนะครับโดยบรรทัดฐานหรือมาตรฐานของค่าเฉลี่ยหรือค่ามาตรฐานของอัตราภาษีระหว่างประเทศ ไม่เคยมีในประวัติการนะครับที่อัตราภาษีระหว่างประเทศสูงเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยเราจึงคาดการณ์ผลกระทบได้ครับตลาดรับรู้ว่าจะขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาโฟโมขึ้นไปรุนแรงขนาดนี้คือปรับตัวขึ้นไปถึง เก้าพัน จุดแล้วถ้ามันไม่ถึงล่ะ แสดงว่าราคามีโอกาสกระแทกตัวอย่างน้อยครึ่งหนึ่งหรือ สี่พันห้าร้อย จุดหรือเปล่า อันนี้เป็นจุดที่ฝากไว้พิจารณานะครับเนื่องจากว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยล่าสุดเป็นการประกาศแต่เพียงวาจาไม่ได้มีการลงนามหรือมีการบังคับใช้ในเรื่องของสัญญาแต่อย่างใดนะครับถึงจะมีการ ข่มขู่นะครับด้วยการลง Executive Policy จากทาง White House ขึ้นมาก็ตามนะ แต่มันก็เป็นการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้น Executive Policy ในฉบับสุดท้าย ถ้ามีการปรับลดลง ในขณะที่ทั่วโลกเขารับรู้การคาดการณ์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว แน่นอนครับมันย่อมเกิดผลกระทบโดยตรง อย่างไรก็ดีครับ ในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ในวันนี้เนาะ เนื่องจากราคาติดกรอบแนวต้านนัยสำคัญตราบเท่าที่ราคาสูงกว่า สามพันสองร้อยยี่สิบ ไม่ได้นะครับ เมื่อ price action เกิดการตั้ง swing high นะครับ ก็ยังคงต้องเข้าเก็งกำไรด้วยการเปิดออเดอร์ฝั่ง sell ถ้าใครจะเก็งกำไรสั้นๆ หรือถ้าใครต้องการหาโซนนัยสำคัญในการเข้าซื้อกรอบแนวรับนัยสำคัญจะอยู่ที่บริเวณโซน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ และ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ ตามลำดับนะ ก็จะมีนัยสำคัญของ demand zone อยู่แทรกอยู่นะครับบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะขยายกรอบลงไปเพื่อดูใน time frame day นะครับ ในในวันนี้จะมีกรอบแนวรับแนวต้านยังไงบ้าง แนวต้าน สามพันสองร้อยยี่สิบ แน่นอนครับ กรอบแนวรับจะมีด้วยกัน สาม โซน คือ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นทั้ง demand zone ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น high เดิมเมื่อวานที่มีการเบรกเนาะ แล้วก็แนวรับถัดไปครับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเป็นกรอบนัยสำคัญที่มีการ break out แล้วราคาเกิดการ FOMO ขึ้นไปนะ ก็จะกลายเป็นกรอบนัยสำคัญ ที่เราจะสามารถวางแผนแล้วก็พิจารณาทิศทางการลงทุนได้ในวันนี้เนาะ โดยกรอบทิศทางก็อย่างที่บอกครับ ถ้าใครจะเก็งกำไรวางเฝ้า ดีดเด้งเล่นขายมีความได้เปรียบมากกว่าแหละจากโซนราคาบริเวณนี้ ถามว่าสวนเทรนด์ใช่ไหม แน่นอนการที่คุณเข้าซื้อขายในบริเวณนี้ถือเป็นการ aggressive ครับ aggressive หมายความว่าเป็นการสวนเทรนด์แนวโน้มหลัก แล้วเป็นการเข้าที่มีความเสี่ยง แต่คุณแลกกับ risk and reward ที่คุณมองว่ามันคุ้มค่า ก็แล้วแต่การพิจารณาของทุกๆท่านเนาะ เราเพียงแบ่งปันข้อมูลเสมือนหนึ่งเล่าให้ทุกคนในครอบครัวฟังไม่ได้มีเจตนานะครับ ชี้นำการลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการจัดทำแผนก่อนการตัดสินใจซื้อขายให้กับทุกๆท่านเท่านั้นเอง ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับกับข้อมูลข่าวสารดีๆที่เราเอามาแบ่งปันกันในทุกๆวันและทุกๆสัปดาห์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมในวันพรุ่งนี้นะครับ เรายังมีนัดกันนะ พรุ่งนี้ตลาดไม่เปิดทำการ แต่เรายังมีนัดกันกับรู้ก่อนเทรดนะครับ ติดตามได้ที่ Weekly Recap by Fiducenter ในวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูในสินทรัพย์การลงทุนอื่นๆต่อนะ ในส่วนราคาทองคำดีดเด้งเล่นขายนะครับควบคุมความเสี่ยงที่ สามพันสอง ร้อยยี่สิบ นั่นเอง ทะลุ high ได้ เอส แอล นะครับ ยู เอส โอ ยู เอส ดี ครับ ไปกันต่อที่ราคาน้ำมัน อย่างไรก็ดีครับ จากนโยบายกำแพงภาษีดังกล่าวครับ มันไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบในทุกสินทรัพย์การลงทุน มันยังมีบางสินทรัพย์การลงทุนที่ได้รับอานิสงส์ครับ และแน่นอนมันไม่พ้นสินทรัพย์หรือสินค้าที่เป็นสินทรัพย์อุปโภคบริโภคเนาะ เนื่องจากการปรับเพิ่มของกำแพงภาษีส่งผลให้ราคาสินค้าปรับตัวเพิ่มขึ้นครับ และแน่นอนเป็นปัจจัยเชิงบวกต่อผลกำไรในการประกอบธุรกิจหรือกิจการนั่นเอง และแน่นอนใน time frame หนึ่งชั่วโมงของ ยู เอส โอ ยู เอส ดี ครับ เราจะเห็นรูปแบบของพฤติกรรมราคาที่ค่อนข้างมีความชัดเจนนะครับ จากรูปแบบที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นโอกาสในการเก็งกำไรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จากการย้อนลงมาทดสอบ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Fibonacci ที่บริเวณ ห้าสิบแปดจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ในวันนี้เองราคาน้ำมันนะครับ สามารถมีการตั้งสวิงยก low ได้เป็นนัยยะสำคัญที่ดีที่จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ กลับขึ้นไปทดสอบกรอบ หกสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หรือ หกสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ตามลำดับได้นะครับ ซึ่งถ้าหากมีการ break out จริงๆ ก็จะเป็นการยืนยัน pattern ของพฤติกรรมราคาด้วยเนาะ เราจะรอการ break out อย่างเป็นรูปธรรมก่อนนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันโครงสร้างของพฤติกรรมราคา และหากมีการยืนยันโครงสร้างพฤติกรรมราคาด้วยการ break ตัวขึ้นไปสูงกว่า หกสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้จริงๆ มันจะกลายเป็นการยืนยัน price pattern ใน time frame หนึ่งชั่วโมงตรงนี้นะครับ และส่งผลให้ขอบเขตของการปรับตัวนะครับ สามารถทำให้ราคาปรับตัวขึ้นไปได้สูงถึงนะครับ กรอบบริเวณ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นกรอบแนวต้านที่ราคาทิ้งเอาไว้นะ เรียกได้ว่ามีกรอบการปรับตัวขึ้นไปของพฤติกรรมราคาที่เยอะทีเดียวนะครับ เพียงแต่รอสัญญาณการยืนยันเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าเก็งกำไรครับสำหรับ ยู เอส โอ ยู เอส ดี ในวันนี้ย่อเล่นซื้อมีความได้เปรียบมากกว่านะครับ เปิดออเดอร์ฝั่งซื้อเรารอการปรับตัวขึ้นไปของทิศทางราคาเนาะจากการรับรู้ในเรื่องของนโยบายภาษีครับ ภาษีปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้ราคานำเข้าส่งออกของน้ำมัน หรือปิโตรเลียมนั้นปรับตัวสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ เอาละไปกันต่อที่ บี ที ซี ยู เอส ดี ครับ ท่ามกลางสถานการณ์กำแพงภาษีเนาะตลาดทุนเกิดแรงเทขายอย่างต่อเนื่องส่งผลต่อตลาดเทคโนโลยีนะครับ โดยเฉพาะ บี ที ซี ยู เอส ดี เอง เมื่อวานราคา panic ย่อลงมานะครับ เกิดการตั้ง swing low ตามแผนแล้วราคาเราได้เข้าซื้อในกรอบบริเวณ แปดหมื่น เนาะซึ่งก็ราคาทำการ เบรกโครงสร้างตั้งโครงสร้างที่เป็นแนวรับเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ได้ออเดอร์มาตามแผนเนาะวันนี้ จริงๆก็ใจอยากจะบอกให้ลุ้นนะครับ run กำไรไปตามแผนแหละ แต่ว่าด้วยทิศทางของกรอบพฤติกรรมราคานะครับ อย่าลืมควบคุมความเสี่ยงครับ ด้วยการกันหน้าทุนหรือ trailing stop เอาไว้ที่ แปดหมื่นสองพัน เนาะใครที่ได้ออเดอร์มาตามแผนแล้วนะครับบังหน้าทุนกำไรที่ แปดหมื่นสองพัน เพื่อปกป้องความเสี่ยงด้วยนะกันราคาย้อนลงไป new low นะครับจากชุดโครงสร้างตรงนี้ยังมีโอกาสที่ Bitcoin จะปรับตัวลงไป new low ได้อยู่จากการทดสอบ order block ในบริเวณ แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ไม่ผ่านนะครับ ซึ่งกลายเป็นแนวต้านไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาระวังด้วยนะครับ ถ้าเบรกผ่านไม่ได้ ล็อกกำไรวาง trailing stop เผื่อเอาไว้ด้วยนะ จากล่าสุดราคาปรับตัวขึ้นมาที่บริเวณ แปดหมื่นหกพัน นะครับ ก็มีระยะทำกำไรอยู่พอสมควร ยังลุ้นกำไรต่อได้นะครับ เอาละ ไปกันต่อในส่วนของพวกกลุ่มตลาดทุนกันบ้าง ขานรับอย่างไรนะครับ ในส่วนของทิศทางการลงทุนท่ามกลางนโยบายกำแพงภาษีหรือ tariff สำหรับ เอ็น เอส ร้อยครับ ขานรับกับการย่อเล่นซื้อเมื่อวานเนาะราคาย่อลงมาในกรอบนัยสำคัญ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ยังอยู่ในกรอบนัยสำคัญตรงนี้นะครับ ย่อเล่นซื้อมีความได้เปรียบนะ จากการเปิดออเดอร์ฝั่งซื้อราคาสามารถปรับตัวขึ้นต่อได้เช่นเดียวกันกับ Bitcoin นะครับ รวมถึงตลาดดาวโจนส์ ที่เริ่มขานรับกับในเรื่องของนโยบายภาษีนะครับ จะสังเกตได้ว่าหลังการแรลลี่ขึ้นมาราคาเริ่มทำโครงสร้างในการเป็น uptrend ของตลาดทุน จากการโยกย้ายกระแสเงินสดของตลาดทุนแบบนี้ครับ อาจจะส่งผลเชิงลบกับผลิตภัณฑ์ที่ให้อัตราผลตอบแทนที่ต่ำกว่านะครับ จนส่งผลให้เกิดการโยกย้ายของกระแสเงินสดเนี่ยเข้ามาสะสมในกลุ่มของตลาดทุน ซึ่งเราจะเริ่มเห็นนะครับ กระแสเงินสดหรือเม็ดเงินการไหลเข้าเนี่ยจากการปรับตัวของทิศทางราคานะครับ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าในกลุ่มของสถาบันการเงินก็ดี หรือในกลุ่มของนะครับธนาคารกลางในแต่ละประเทศหรือกองทุนใหญ่ๆนะครับ เริ่มมีการเข้าสะสมเพื่อเก็งกำไรในกลุ่มของตลาดทุนแล้วนั่นเอง ก็อาจจะกินระยะเวลาอีกสักพักในการฟอร์มฐานนะครับ การปรับตัวออกข้างหรือ sideway นะ ก่อนการแรลลี่รอบใหม่นั่นเอง แล้วถ้าตลาดทุนเตรียมการแรลลี่รอบใหม่ครับ หลายๆ ผลิตภัณฑ์อาจจะเกิดการไหลออกของกระแสเงินสดจากการโยกย้ายการลงทุนก็เป็นไปได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี มีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วพบกัน